99 ยกกำลังสองลบ 11 กำลังสอง เท่ากับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ได้หน้าลบหลัง วงเล็บ หน้าบวกหลัง แล้วมาคิดเลขนะ คิดเลขให้เสร็จ 99 ลบไป 11 ก็เหลือ 88 99 บวก 11 99 บวก 1 เป็น 100 100 บวกอีก 10 เป็น 110 แล้วพี่ก็ตั้งคูณเลย 88 คูณกับ 11 เอาหลักหน่วยไปคูณ เอา 1 เนี่ยไปคูณ 8 คูณ 8 ก็ได้ 88 จากนั้นเอาหลัก 10 ไปคูณให้ใส่เลข 0 เนี่ย เอา 1 ไปคูณ 1 ตัวหน้าอยู่หลัก 10 เอา 1 ไปคูณ 88 ก็ได้ 88 บวกกัน 8 9 คำตอบที่ได้คือ 968 แล้วอย่าลืมเลขอะไรที่เราไม่ได้เอาไปคูณด้วย เลข 0 เราก็เติม 0 เข้าไป 9,680 ตอบ ตัวอย่างต่อไป มาคิดเลขกันเหมือนเดิม หน้า ลบหลัง คูณกับหน้า บวกหลัง 121 ลบไป 21 ก็เหลือ 100 ก็เหลือ 100 121 บวก 21 ก็เป็น 142 เพราะฉะนั้นเอา 142 ไปคูณ 100 142 ไปคูณ 1 ก็ได้ 142 แล้วใส่ 0 กี่ตัว 2 ตัว ตอบ 14,200